สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเลือกลูกหมาเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้จะมีแต่ความน่ารักนะครับ ตัวนี้พ่อไทยแชมป์แดงหอมเกร็ด แม่ไทยแชมป์ฟ้าใสนะครับ ปู่แดงสยามนะครับ ลูกศรนะฮะซีดไม่มี เวลาเราดูซีดนะฮะ ให้ดูนะฮะมันจะบุ๋มๆลงไปนะครับเขาเรียกวนๆอันนั้นคือซีด ถ้าจะซื้อลูกสุนัขมีซีดต้องให้คนขายผ่าให้เรียบร้อยนะครับ ผ่าแล้วเขาประกันด้วยนะว่าต้องหายนะครับ ถ้าเป็นซีดที่โคนหาง เนี่ยอย่าไปเอานะครับโอกาสดุมีสูงนะครับ สุนัขที่ผมบีดมาเนี่ย 6-7 คอกก็ไม่มีซีดเลยนะครับ ตำแหน่งขาหน้านี่ฮะต้องเหยียดตรงนะฮะ ไม่บิดไม่แอนนะครับ เส้นหลังนะฮะ เส้นหลังนี่ก็คือ หลังต้องเป็นระนาบนะครับมีฉากคอ ปากมอมนะฮะไม่ใช่หน้าดำนะครับฟันสวยลิ้นมีปานนะครับหางต้องดาบไม่ม้วนนะครับ อันนี้สุนัข23 วันนะครับยังไม่รู้จะยืนได้ไหมนะครับ พอดีเพิ่งเอามาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะยืนได้ไหม ดูว่าเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าทักษะพรสวรรค์ไหม อันนี้ลูกมา ยังไม่ยืนนะครับขาก็ยังอ่อนนะครับแต่เราให้เห็นดูคร่าวๆนะครับเห็นไหมฮะเส้นหลังเป๊ะอาลูกศรนะฮะ ส่วนตำแหน่งหางนะฮะต้องถึงข้อขานะครับนี่คือที่ถูกต้องนะครับ ถึงข้อขานะครับถ้าไม่ถึงนี่ถือว่าหางสั้นนะครับผิดไหมไม่ผิดนะครับ ดูนะครับมุมขาหลังกำลังดีนะครับ เนี่ยเราเลี้ยงเราต้องศึกษานะครับ คือเสียเงินแล้วเราไม่ได้ได้ฟรีนะฮะถ้าเขาแจกฟรีก็ว่าไปอีกอย่างแต่แจกฟรีก็ต้องดูนะฮะว่าพ่อแม่เป็นยังไงนะครับ เนี่ยดูนะครับ ศึกษาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สามารถโทรมาถามได้นะครับว่าเป็นยังไงเลือกที่ไหนคอกสุนัขมาตรฐานมีไม่เยอะหรอกครับเชื่อผมส่วนใหญ่จะมีแต่คนขายนะครับ คนขายก็ขาดความรู้ก็เยอะนะครับถามรู้เยอะต้องทำได้นะครับรู้จริงพูดจริงคอกบ้านหอมเกร็ด ขอบคุณครับ